ไม่ได้ไม่ได้
เอ่อมาช่วยแนะนำนิดนึงเอ่อช่วยบอกช่วยแชร์กับคนทางบ้านนิดนึงครับที่เขาดูวิดีโอนี้ว่าเรากินทีเย่ก่อนกินทีเย่เป็นยังไงครับเป็นยังไงตอนแรก
เมื่อก่อนตามะนั้นมันมั่วมั่วแต่ก็มีออกน้ำตาไหลอยู่ พอมะกินยานี้สัก
อืม
ชุดหนึ่งนั่นเนาะ
ครับ
จ้าเอาร้องไห้ สว่างมันไม่มีน้ำตาออกเลย
อืม
มันไม่มั่วแล้วมันมันไม่เสียวตาเมื่อก่อน แต่เขาว่านอนมะนอนหลับไม่ใช่หลับมันเสียวตา
อ๋อมีน้ำตาไหลมีน้ำตาไหล
แต่นี่เอาเรา จะน้ำตาไหลพอกินยานี้เอาเราให้เนาะเอาเราก็ให้เนาะ
ครับกิน
ยาก็ก็ดี
กินหมดไปกี่ไปไปกี่แผงครับ
มันหมดแผงจากสองเม็ด
อ๋อ
แผงจากสองเม็ด
ปัจจุบันนี้คือน้ำตาไม่ไหลแล้ว
มันมันไม่ไหลแล้วมัน สว่าง เออสว่างแล้วมันก็ยังชั่วแล้วนะว่าไปมันไม่ไหลมันก็ก็
อืม
เวลาทำขนมก็บีบน้ำตา บีบน้ำตา เอาเอาผ้าเช็ดน้ำตาเรื่อยๆ
อืม ก่อนก่อนหน้านี้โดนลมแล้วเป็นอะไรไหมครับโดนลมแล้ว
โดนยิงโดนลมมาโอ้ย
จนลงไม่ได้
เลือนไม่ตาไม่ได้เลย มันมัน
อ๋อ
มันฆ่าตาลมมันฆ่าตา
ครับ
มันมันแสบลูกตานี่
อืมหลังจากทานแค่แผงเดียวก็อาการนี้ก็เป็นยังไงฮะ
หนัก พอกินแผงก็ยังชั่ว
ดีดีดีขึ้นมาก
ถ้า ถ้าเวลาเราตื่นนอน เมื่อก่อนมะตื่นนอน พอตื่นนะขี้ตามันมีเนี่ย มันมีขี้ตานะ
ครับ
พอนี้กินยาพอลืมลืมตาก็สว่าง มันไม่ไม่มีขี้ตาเลย
อืม ครับผม
ขี้ตาเอาลองเอาแล้ว
ครับ
หายแล้วเนาะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ
เออนั่นนั่นนั่น
แล้วจะแนะนำคนที่เขาดูวิดีโอนี้ยังไงบ้างครับถ้าเขามีปัญหาเดียวกับเรา
ก็ ก็แนะนำน้องๆหลานๆเพื่อนๆก็ ให้ซื้อยานี้ต่อเนาะให้มาตาสว่าง
ให้ลองกินดู
ให้ลองกินดูก่อนเนาะให้ลองกินดูก่อน
แต่มากินแล้วได้ผล
มากินกินแล้วนะได้ผลแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่ามากินได้แค่นั้นไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ก็ค่อยๆแลค่อยสะสม
ก็ค่อยซื้อเออก็ค่อยซื้อ
ซื้อ
เออ